จูกยอง ตัวละครหลักของเรื่อง ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงที่หน้าตาไม่น่ารัก เช้าวันหนึ่งครอบครัวของเธอได้เข็นรถนั่งเด็กเพื่อพาเธอออกไปเดินเล่น ความแตกต่างของรูปลักษณ์ระหว่างจูกยองและพี่สาวที่มีหน้าตาน่ารักทำให้เธอมักจะถูกเข้าใจผิดจากคนรอบข้าง คิดว่าเธอเป็นเด็กผู้ชาย และเมื่อถึงวันรวมญาติ ทั้งสองฝ่ายมักจะโต้เถียงกันว่า จูกยองมีหน้าตาคล้ายฝั่งพ่อ หรือคล้ายฝั่งแม่มากกว่ากัน แม้แต่ครอบครัวก็ยังคงหยิบยกเรื่องรูปลักษณ์มาพูดหยอกล้อเธอ แม้แต่เด็กในวัยเดียวกับเธอ ก็เลี่ยงที่จะเป็นเพื่อนกับเธอ เพราะรูปร่างหน้าตา ด้วยเหตุนี้เธอจึงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านและอ่านเว็บตูน วันหนึ่งขณะอ่านเว็บตูน เธอก็ได้พบกับเรื่องราวที่นางเอกสาวใช้การแต่งหน้าด้วยเวทมนต์เพื่อแปลงร่าง จุกยองตัดสินใจทดลองแต่งหน้าและไปพบเพื่อนๆ การแต่งหน้าที่แหวกแนวของเธอทำให้เกิดการล้อเลียนและเยาะเย้ยจากเพื่อนๆ เธอรู้สึกเสียใจมาก เธอจึงรีบกลับบ้านและโยนเว็บตูนนั้นทิ้งไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการอ่านเรื่องอื่นที่เธอรู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของเธอ หนังสือนั้นมีชื่อว่า หน้ากากต้องคำสาป เมื่อเวลาผ่านไป จูกยองก็เข้าสู่โรงเรียนมัธยมปลาย แต่รูปลักษณ์ที่ไม่น่าดึงดูดของเธอยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ในห้องเรียนของเธอมีสาวสวยคนหนึ่งชื่อเซมี่ พร้อมด้วยเพื่อนๆของเธอ ที่คอยรังแกจูกยองอย่างต่อเนื่อง พวกเขาตั้งชื่อเล่นให้จูกยองว่า เกียว เพราะจูกยองมักจะเป็นคนที่คอยวิ่งซื้อเกี๊ยวให้พวกเขาจากโรงอาหาร มีเด็กผู้หญิงอีกคนในชั้นเรียนที่ถูกรังแกเช่นเดียวกับเธอ และพวกเขาก็กลายมาเป็นเพื่อนกันอย่างช้าๆ วันหนึ่งจุกยองเริ่มมีความรู้สึกต่อผู้ชายคนหนึ่ง ที่ทำงานในโรงอาหารของโรงเรียน จูกยองมองว่าเธอ และหนุ่มหล่อโรงอาหารเข้ากันได้เป็นอย่างดี เพราะมีอะไรที่เหมือนกันหลายอย่างรวมถึงรสนิยมทางดนตรีด้วย และเธอก็พร้อมจะสารภาพกับเขาแล้ว จูกยองอบคุกกี้ด้วยตัวเอง จัดวางอย่างสวยงามในกล่อง และแถมตั๋วเข้าชมเทศกาลดนตรีร็อก2ใบ พร้อมกับจดหมายรักที่ตั้งใจเขียน จูกยองได้ทำการนัดพี่ชายคนนั้น เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะมาพบเธอ และทุกอย่างที่เตรียมไว้จะราบรื่น แต่น่าเสียดายที่เซมี่และเพื่อนๆ รู้ทันแผนการของจูกยองที่จะสารภาพ พวกเขาจึงวางแผนแกล้งให้เซมี่สารภาพความรู้สึกที่เสียดายหนุ่มหล่อโรงอาหาร เพื่อให้แน่ใจว่าจูกยองจะถูกปฏิเสธ น่าเศร้าที่ชายคนนั้นก็ตกหลุมพราง และปฏิเสธจูกยองด้วยท่าทางที่รุนแรง ในช่วงเวลาอันเจ็บปวดนี้ เซมี่และเพื่อนๆของเธอ บันทึกวิดีโอที่จูกยองถูกปฏิเสธอย่างไร้ความปราณี แต่ความโชคร้ายของจูกยองไม่ได้สิ้นสุดเพียงแค่นั้น สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจคือ คนที่ถ่ายวิดีโอนั้นให้เซมี่และเพื่อนๆของเธอไม่ใช่ใครอื่น นอกจากเพื่อนของจูกยองหรือจูฮเยมิน และนี่คือจุดแตกหักของจูกยอง เธอทนต่อการกลั่นแกล้งอย่างไม่หยุดยั้งจากเพื่อนร่วมชั้น ประสบกับความอกหักจากการถูกคนที่เธอชอบปฏิเสธ และตอนนี้เพื่อนคนเดียวของเธอก็ทรยศต่อเธอเช่นกัน เพียงเพราะเธอขี้เหร่ เธอตัดสินใจจะจบชีวิตลง เธอพยายามที่จะกระโดดตึกสูง แต่แล้วก็มีชายนิรนามบังเอิญเข้ามาช่วยชีวิตเธอ ในขณะเดียวกันแว่นสายตาของเธอหลุดออกและทำให้เธอมองไม่ชัดอีกเลย จึงยากต่อการรับรู้ว่าใครที่เป็นผู้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ เมื่อรู้ว่าตนปลอดภัยแล้วแต่ก็ได้รับคำดุจากชายนิรนามคนนั้นอย่างต่อเนื่อง ระหว่างทางขากลับเธอก็ยังคงต้องพึ่งพาหนุ่มนิรนามในการออกจากตึก เนื่องจากลิฟต์ก็กำลังซ่อมอยู่ และเธอเองก็มองทางไม่เห็นเนื่องจากแว่นเกิดหลุดออกขณะถูกช่วยชีวิต ทั้งนี้หนุ่มนิรนามจึงกลับมาช่วยเธอเพื่อออกจากตึก แต่แล้วก็พบว่าลิฟต์ถูกซ่อมเสร็จแล้วหลังจากถึงทางออกพอดี ในอีกด้านหนึ่ง พ่อของจูกยองได้เสียท่าให้กับกลโกงด้านการลงทุน สิ่งนี้ทำให้แม่ของเธอโกรธมาก เนื่องจากตอนนี้พวกเขามีภาระหนี้สิน ที่แย่กว่านั้นคือพวกเขาจำเป็นต้องขายบ้านปัจจุบัน และย้ายกลับไปอยู่บ้านหลังเก่าเพื่อชำระหนี้ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ที่พลิกผันอย่างโชคร้ายนี้นำมาซึ่งข่าวดีที่ไม่คาดคิดสำหรับจูกยอง เธอจำเป็นต้องย้ายโรงเรียน จูกยองรู้สึกยินดีกับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ เธออุทิศตนเพื่อฝึกฝนทักษะการแต่งหน้า เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโรงเรียนใหม่ เมื่อเธอมาถึงโรงเรียนใหม่ เธอได้รับการต้อนรับด้วยความชื่นชมจากเพื่อนนักเรียน ที่มองว่าเธอเป็นนางฟ้า เธอได้เพื่อนใหม่อย่างซูอาและซูจิน ในโรงเรียนซูจินเป็นนักเรียนที่ฉลาดเป็นอันดับสอง ในขณะที่คิงของโรงเรียนคือซูโฮ หลังเลิกเรียนจูกะยองออกไปเที่ยวกับเพื่อนใหม่ และทุกอย่างก็ดูราบรื่นดี หลังจากย้ายกลับไปยังย่านเก่าของเธอ จูกะยองก็กลับมาเยี่ยมชมร้านเว็บตูนอีกครั้ง ที่ซึ่งมีความทรงจำดีๆช่วงวัยเด็ก เธอกำลังตามล่าหาตอนใหม่ของเว็บตูนเรื่อง หน้ากากต้องคำสาป ในที่สุดเมื่อเธอพบเล่มที่เธอค้นหา เธอก็ผงะเมื่อเห็นผู้ชายคนหนึ่งคว้าเล่มนั้นไป เกิดการแย่งหนังสือขึ้น ตอนนั้นเองที่เธอตระหนักว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากซูโฮ ซูโฮไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเธอที่ไม่แต่งหน้า และจำเธอได้ในฐานะคนที่เขาช่วยไว้จากตึกสูง เขาพยายามทักทายเธอด้วยท่าทีที่เป็นมิตร แต่จูกายองตีความความตั้งใจของเขาผิด ด้วยความเชื่อว่าเขาจำเธอได้และกำลังจะเปิดเผยความลับของเธอเรื่องหน้าสด เธอจึงขอร้องเขาโดยเสนอว่าจะทำทุกอย่างที่เขาขอ เพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเธอไว้ วันหนึ่ง ขณะที่เครื่องสำอางของเธอกำลังจะหมด เธอจึงออกไปซื้อหลังจากเลิกเรียน ระหว่างทางเธอได้พบกับเซมี่และเพื่อนๆ การได้เห็นพวกเขาทำให้เธอตื่นตระหนกและรีบวิ่งหนีไป ซึ่งเธอเกือบจะชนกับรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง โชคดีที่นักขี่มอเตอร์ไซค์สามารถหักเลี้ยวและหลีกเลี่ยงการชนได้ แม้ว่ารถของเขาจะล้มลงก็ตาม ตอนนั้นเองที่จูกะยองสังเกตเห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งกำลังไล่ตามนักขี่คนนี้ เขารีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ยื่นหมวกกันน็อกให้จูกะยอง แล้วรีบวิ่งหนี จูกะยองถูกทิ้งให้ถือหมวกกันน็อกเอาไว้ วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียน จูกะยองค้นพบสิ่งที่น่าตกใจ นักบิดที่มอบหมวกกันน็อกให้กับเธอไม่ใช่ใครอื่น นอกจากแบดบอยซอจุน ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งของโรงเรียน และเห็นได้ชัดว่าซูโฮและซอจุนไม่ค่อยจะลงรอยกัน เมื่อใดก็ตามที่ซอจุนและซูโฮอยู่ใกล้กัน พวกเขาจะเผชิญหน้าและต่อสู้กันอย่างดุเดือด อย่างไรก็ตาม ครูมักจะดูซูโฮน้อยกว่าเพราะเขาเป็นนักเรียนที่ขยันและฉลาดของโรงเรียน เมื่อซอจุนจำจูกยองได้ และได้ขอหมวกกันน็อกคืน น่าเสียดาย ที่พบว่าน้องชายของเธอขายหมวกกันน็อกบนเว็บไซต์ไปแล้ว อย่างไรก็ตามใช้เวลาไม่นานซอจุนก็เจอเธอ เธอก็ขอโทษทันทีสำหรับเรื่องหมวกกันน็อก ซอจุนยังแอบสังเกตเห็นว่าซูโฮดูไม่พอใจที่เขาและจูกยองเริ่มสนิทกันมากขึ้น ซึ่งทำให้ซอจุนต้องการติดตามความสัมพันธ์ของซูโฮกับจูกยองมากยิ่งขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่จูกยองเดินผ่านห้องฝึกซ้อมร้องเพลงของโรงเรียน เธอก็บังเอิญเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกรังแก เธอก้าวเข้ามาช่วย ในวันงาน จูกยองได้ช่วยแต่งหน้าเพื่อปรับรูปลักษณ์ให้เธอ ต้องขอบคุณทักษะการแต่งหน้าของจูกยอง เธอจึงดูน่าทึ่งและสามารถแสดงได้อย่างมั่นใจ และแม้แต่น้องชายของจูกยองก็ยังตกหลุมรักเธอ ในระหว่างการทัศนศึกษาที่ทุกคนต้องเข้าร่วม ซูโฮและจูกยองก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น พวกเขาเล่นหยอกล้อกัน ดูแลกันและกัน เมื่อเวลาผ่านไป ความผูกพันของพวกเขาก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้น วันหนึ่งซูโฮซื้อสร้อยคอเพื่อหวังจะสารภาพความรู้สึกของเขากับจูกยอง ในขณะเดียวกัน พี่สาวของจูกยองและครูประจำชั้นของเธอพบว่าตัวเองตกหลุมรักกัน นอกจากนี้เพื่อนสมัยเด็กของซูโฮอย่างซูจิน ตระหนักถึงความรู้สึกของเธอที่มีต่อซูโฮ มากไปกว่านั้นซอจุนก็เริ่มมีความรู้สึกต่อจูกยองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากเหตุการณ์ทั้งหมดช่วงทัศนศึกษา ซูโฮสารภาพรักกับจูกยอง ซูจินค้นพบความลับเรื่องหน้าสดของจูกยอง ซูโฮและจูกายองเริ่มคบกันอย่างเงียบๆ เนื่องจากเด็กผู้หญิงหลายคนในโรงเรียนชอบซูโฮ ซึ่งพวกเขากังวลว่าหากทุกคนรู้ จูกายองจะถูกคุกคามและพวกเขาอาจต้องเลิกกัน พวกเขาจึงเลือกที่จะพบกันอย่างลับๆในร้านหนังสือการ์ตูน วันหนึ่ง ซูโฮและซอจุนเกิดอุบัติเหตุด้วยกัน ซึ่งช่วงเวลาที่พวกเขารักษาตัว พวกเขาสามารถปรับความเข้าใจกันได้ วันหนึ่ง ซูจินสังเกตเห็นสร้อยคอที่จูกยองใส่อยู่ และตระหนักว่ามันเป็นของขวัญจากซูโฮ เธอตัดสินใจแบ่งปันความรู้สึกของเธอ เกี่ยวกับซูโฮให้จูกายองโดยหวังว่าการทำเช่นนั้น จูกายองจะปล่อยซูโฮไป อย่างไรก็ตาม เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่ซูจินคาดไว้ เธอก็ร่วมมือกับเซมี่และเพื่อนๆ เพื่อเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของจูกายอง การเปิดเผยนี้ทำให้จูกายองเสียใจมาก ช่วงเวลานี้ก็มีซูโฮและซอจุนที่คอยปกป้อง ซอจุนไปหาเซมี่และซูจินเพื่อตักเตือนให้หยุดรังแกจูกายอง ด้วยการดูแลและความช่วยเหลือของสองหนุ่ม จูกายองก็ดีขึ้นเรื่อยๆ น่าเสียดายที่ปัญหาของพวกเขายังไม่จบสิ้น ซูโฮต้องไปต่างประเทศอย่างเร่งด่วน และเขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะกลับไปอยู่กับจูกยองได้ตอนไหน ด้วยความไม่อยากให้เธอรอเขากลับมาอย่างไม่มีกำหนด เขาจึงตัดสินใจเลิกกับเธออย่างยากลำบาก หลังจากการเลิกรา จุกยองตัดสินใจใช้เวลาของเธอไปกับการเรียนรู้ทักษะการแต่งหน้าอย่างมืออาชีพ ในที่สุดเธอก็ได้ฝึกงานกับช่างแต่งหน้าคนโปรดของเธอ ในช่วงเวลานี้ซอจุนยังคงอยู่เคียงข้างเธอ ในขณะเดียวกันซอจุนก็ไล่ตามความฝันของตัวเอง เพื่อเดบิวต์ในฐานะศิลปิน มากไปกว่านั้นเขารวบรวมความกล้าเพื่อสารภาพรักกับจูกายอง อย่างไรก็ตามจูกยองต้องประหลาดใจ เมื่อรู้ว่าซูโฮกลับมาเกาหลีแล้ว ทั้งนี้ซอจุนรู้ว่าพวกเขาทั้งคู่ยังมีความรู้สึกต่อกัน เขายอมรับความจริง ถึงแม้ว่ามันจะทำให้ซอจุนเสียใจก็ตาม ในขณะเดียวกัน ซูจินก็เข้าใจความผิดพลาดในอดีตของเธอและเข้าหาจูกายองอีกครั้ง เพื่อขอโทษเธออย่างจริงใจ ด้วยความพยายามของซอจุน และการขอโทษของซูจิน ชิ้นส่วนต่างๆ ก็เริ่มลงตัว ในที่สุดทุกอย่างก็เรียบร้อย ซูโฮและจูกายองก็กลับมาหากันจนพบตอนจบที่มีความสุข ซีรีส์เรื่อง True Beauty จัดเป็นซีรีส์ประเภทโรแมนติกคอมเมดี้ ผู้ชมจะได้รับรู้รสชาติของบทละครที่มีหลากหลายมุม ประเด็นต่างๆ ที่ยังไม่ถูกนำมาเสนอในรีวิวนี้ ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ